สวัสดีช่องยายซ่ามื้อนี้ยายซ่าสิมาก้อยไข่มดแดงให้กินเด้อ ก้อยไข่มดแดงใหม่ๆสดๆแม่ยังไตยั่วเยะยั่วเยะอยู่ เดี๋ยวเฮาจังมาก้อยแบบวิธี แบบวิธีที่บางคนก็อาจจะ ทำตามยายซ่าหรือว่า บางคนก็บ่แม่นอาจจะบ่แม่นสูตรนี้แต่ว่าสูตรนี้ก็คือว่า เด็ดแล้ว ศึกษามันดีแล้ว กินมาตั้งแต่จำความได้พี่น้องกินมาเรื่อยๆมดแดงมันจะมีเป็นหนาหนาไข่มดแดงหนาไข่มดแดงไข่ตรงไข่ลีบแม่มันเอามาทำกินได้ทุกชนิด เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาก้อยไข่มดแดงปันกันกินให้ก่อน ไป เอามาล้างก่อนพี่น้อง ล้างต้องมีตะกร้าพร้อมเด้ บ่มีตะกร้าห้องมันก็ลอกกินเบิด ทั้งแม่ทั้งไข่ ทั้งไข่ตรงไข่ลีบเงาใส่กันหมดเลย มีขี้เกียจก็เก็บออก เก็บเงี้ยออกก่อน คุมื้อนี้ก็มีไข่มดแดงเลี้ยงเลยพี่น้องซื้อนำตลาดตะลี เขาเจ้าเลี้ยง โอ้จักเป็นอิหยังแน่เนาะ ใบไม้ ใบไม้ใบไหล ดำๆเดี่ยมๆมาเก็บออก ล้างสะอาดสะอาดแล้วเราก็เอาขึ้น ใบไม้ พอ ล้างผักหอมก่อน ใส่หอมรวม เรียบร้อย เอามาก้อยกันเลยป่ะ เรียบร้อยมาแล้ว การที่เฮาก้อยไข่มดแดงเนี่ยเฮาบ่ได้ใส่ เฮาบ่ต้องใส่ปลาแดก น้ำปลาหรือพี่น้อง ใส่แต่เกลืออย่างเดียวก็พอ เพราะว่ามันจะเข้ากันมากๆถ้าเฮาใส่ปลาแดกใส่แล้วมันจะเค็ม น้ำเค็ม น้ำเค็มตอนจาง เฮาใส่แต่เกลือ กับชูรสแค่นั้น ส่วนประกอบของเพิ่นนะ ตามด้วย พริกขั่ว ข้าวคั่ว แค่นั้นพี่น้อง แค่นี้ ปลาแดกน้ำปลาบ่ต้องใส่ เพราะว่ามันจะทำให้เค็ม ตอนจางน้ำเค็ม โอ้ยหอมข้าวคั่วแล้ว ตามด้วยหอมที่เราหั่นไว้นะจ๊ะ แค่นี้ก็สำเร็จจ้ะ ใส่หลายอันหลายแนวเลย ใส่ปลาแดกกับน้ำปลาอันนี้จะทำให้ น้ำเค็มตอนจางแต่อันนี้เข้ากันครับ คือก้อยไข่มดแดงนะจ๊ะ ชิมมันก่อน ถ้ามันนั่นเขาก็ใส่แต่เกลืออย่างเดียวเน้น เน้นว่าใส่แต่เกลืออย่างเดียวจะได้ ก้อยไข่มดแดงที่แซ่บมาก อืมแซ่บละ พอพอพอ เป็นอีกอย่างที่ง่ายมากพี่น้องง่ายที่สุด เรียบร้อย แล้วแล้วเราก็ตักใส่จานไปกิน หมกเน่าหมกเน่าอย่าใส่เด้อ สมแม่มันก็ตายขึ้นแล้ว ร้อยจ้ะก้อยไข่มดแดงแบบง่ายที่สุดแล้วก็อร่อยแซ่บที่สุดในประเทศไทย ชิมชิมชิม มาแล้วจ้าก้อยไข่มดแดงที่แซ่บที่สุด ในสามโลกเลยนะ
แซ่บว่าที่
มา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 อย่านอน
บอกแล้วหรอบอก
เอามา ลุย บ้านกอบกินยัง
อย่ามา
กินข้าวว่าอะไรวะนี่ กินเล่นว่าอะไรต้องกินกับเขา เอา มือล้างวะนั่น
โบราณ
ไปล้างเดี๋ยวนี้ โอ้
แซ่บ
เอ้ยทางมันเลย
ฟังได้ก็ได้พูดของน้ำก็ได้ มือยังแดงจึ้งครึ่งยังไม่กินได้ เกิน ก้อยไข่มดแดง
มีคุณว่าทอด
มีเครื่องฟาดหมอเนาะ
ฟาดหมอใช่ปะ
โอ้ยอิ่มอิ่ม อิ่มน้
มีเขามีเขา
ให้บอกกินน้ำ นั่งอยู่นี่
ำแต่ก็เสียบ
ไปสามเหลี่ยมมันไม่ใช่เต้า
โอ้ เก็บมือ
มีเขาเขาเผาห้อน มันมีแก้วยังพอดีพูดถึงร้านปะ
โอ้ยเอาห้อนบัด ได้การครับ
ไงยังไงอย่างเนี้ยแบบอย่างไม่เห็นอัพลงสาว เออเด็กนะให้มัน
โอ้โห
หยัง
จอ
ลูกมือ
โอ้ ฉีกก็ถือขางมันซื้อ ผมไม่ดึงไม่ได้มันเนาะ เอาไป
แล้วก่อน
เอาไป
น้องเปล่า
นี่แน่ห้อน ห้อนเขา ก็เพชรใส่กันใส่กัน จะเป็นไง
แซ่บ
ทางคนดีเนาะ
มันตกกรอบแล้วมันปัก
กินวันไทย
มันเก่าคักนะ
เขาสี่โมงเช้า
เออแม่พี่คงเทิงวะ โด โด
โอ้มันกินอย่างปะ
เขาอันห่อเขาให้พ่อพ่อลูก